ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็บอกตรงกันนะคะ ว่าอาจจะต้องใช้เวลากันนานนับปี แต่คุณสวรักษ์ครั้งนี้ทำไมพัฒนาได้ไวกว่าเวลาที่คาดการณ์คะ
จุดเปลี่ยนสำคัญนะคะอยู่ที่เขาใช้เทคโนโลยีใหม่นะคะเอามาใช้ในการพัฒนาวัคซีนค่ะวิธีการหลักๆก็คือว่าเขาจะฉีดพันธุกรรมโมเลกุลเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันกระตุ้นนะคะแล้วก็สร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโควิด -19 นั่นเองค่ะแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเทคโนโลยีนี้ยังไม่เคยได้รับอนุมัติให้ใช้กับมนุษย์มาก่อนนะคะจนกระทั่งเกิดการระบาดของโควิด -19 ซึ่งเบื้องต้นผลการทดสอบพบว่าวัคซีนที่ผลิตด้วยวิธีนี้มีผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจค่ะ ตอนนี้นะคะทั้งโลกมีวัคซีนโควิด -19 ที่อยู่ระหว่างการทดสอบขั้นสุดท้าย 10 ตัวแต่ว่าในจำนวนนี้มีอยู่ 2 ตัวนะคะที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า mRNA ค่ะได้แก่วัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาอันนี้จากสหรัฐอเมริกาพัฒนาร่วมกับสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐแล้วก็ของบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันพัฒนาร่วมกับบริษัท BioNTech ของเยอรมนีค่ะซึ่งไฟเซอร์เนี่ยก็เพิ่งจะแถลงผลการทดสอบเบื้องต้นไปนะคะว่าวัคซีนที่อยู่ระหว่างการทดสอบมีประสิทธิภาพมากกว่า90%แต่ว่าในฝั่งของโมเดอร์นาเนี่ยยังไม่ได้มีการแถลงใดๆออกมาค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะวิธีการผลิตวัคซีนจะใช้โปรตีนของไวรัสหรือว่าใช้ไวรัสที่ถูกทำให้อ่อนแอฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาค่ะแต่สำหรับเทคโนโลยี mRNA นั้นแตกต่างออกไปค่ะโดยเขาจะใช้วิธีฉีดพันธุกรรมโมเลกุลที่เรียกว่า mRNA เข้าไปในร่างกายซึ่งร่างกายก็จะสร้างโปรตีนที่มีลักษณะคล้ายหนามของไวรัสโควิด -19 แต่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ซึ่งโปรตีนตัวนี้แหละค่ะที่จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรค นอกจากนี้วัคซีนก็ยังมีไขมันอนุภาคนาโนที่ใช้ห่อหุ้ม mRNA เพื่อป้องกันการย่อยสลายจากเอนไซม์ไรโบนิวคลีเอสที่มีอยู่ทั่วร่างกายอีกด้วยนะคะ ข้อดีของเทคโนโลยีนี้ก็คือว่าใช้เวลาผลิตน้อยกว่าวัคซีนทั่วๆไปค่ะเนื่องจากว่าใช้กระบวนการสังเคราะห์ในห้องปฏิบัติการไม่จำเป็นต้องอาศัยโรงงานขนาดใหญ่และการผลิตก็ไม่ต้องมีกระบวนการที่ซับซ้อนดังนั้นจึงสามารถผลิตได้ในปริมาณมากใช้เวลาน้อยแล้วก็ราคาถูกอีกด้วยซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการผลิตโปรตีนที่มีความสำคัญทางการแพทย์ได้ทุกชนิดค่ะแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีวัคซีนตัวใดในโลกที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีนี้มาก่อน ดังนั้นคำถามที่สำคัญในเวลานี้ก็คือภูมิต้านทานที่ร่างกายสร้างขึ้นมาจะอยู่ได้นานแค่ไหนและจะมีประสิทธิภาพต่อผู้สูงอายุอย่างไรบ้างเนื่องจากถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องรอผลการทดสอบที่เสร็จสมบูรณ์คาดว่าน่าจะทราบผลในปลายปีนี้ค่ะและล่าสุดรัสเซียไม่ยอมน้อยหน้าค่ะออกมาประกาศว่าวัคซีนสปุตนิก 5 ที่พัฒนาโดยสถาบันกามาเลยามีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ถึง92%ค่ะ ซึ่งวัคซีนของรัสเซียนะคะเขาใช้เทคนิคการใส่โปรตีนของไวรัสเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันค่ะโดยผลการทดสอบในครั้งนี้นะคะได้มาจากอาสาสมัครประมาณ 16,000 คนที่ได้รับวัคซีนคนละ 2 โดสแม้ว่าการทดสอบยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ว่ารัสเซียเนี่ยเขาได้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ